สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกับรายการลุงน้ำตาลพาทำนะครับวันนี้ก็มาเปิดคลิปตรงนี้เลย เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆมาดูนะครับ พอดี ลุงน้ำตาลเนี่ยไปเจอ ตู้น้ำมันนะครับซึ่ง ไม่ได้ใช้นะครับก็เลยขอซื้อ ต่อมาจาก ลูกค้านะครับแล้วก็ เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวลุงน้ำตาลก็จะมาเนรมิต เจ้าตู้มือสองตัวนี้นะครับ ก็จะถอดทำสีพ่นสีใหม่นะครับ แล้วก็จะทำบิ้ว ขายให้ FC นะครับขายเป็นมือสองให้ FC นะครับแต่ก็เดี๋ยวจะตรวจเช็คระบบ เทสทุกอย่าง ให้ 100% นะครับ แล้วแจ้งราคาไปอีกทีว่าจะ ทำเสร็จแล้วจะลงราคาเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวมาตอนนี้อยู่ขั้นตอนการ รื้อนะครับรื้อออกแล้วทำความสะอาดนะครับแล้วก่อนที่จะไป ทำสีใหม่นะครับ ตู้ตัวนี้หนามากนะครับเนี่ย ตู้ตัวนี้หนามาก ใหญ่และหนานะครับตู้ตัวนี้ ส่วนอีกตัวนี้ลงน้ำตาลแยกเป็น2ท่อน ไว้ที่รถ1ท่อนนะครับ กับที่นี่1ท่อน เพื่อจะนำไป ปะผุนะข้างๆถังล่างๆเนี่ยมันมีอาการผุนะครับก็เลยจะ ไป ปะผุนะครับ โอเค ก็อาจจะมาขายในราคาที่ไม่ได้แพงมากเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับตอนนี้ฝุ่นเคอะเลยเนื่องจากไม่ได้ใช้มานาน ก็เดี๋ยวมาทำความสะอาดกันนะครับ ตอนนี้ลุงน้ำตาลก็เอามาให้ช่างจักรนะครับที่จุกกระเชอเนี่ยเดี๋ยวจะมาปะผุด้านล่างนะครับ ปะบริเวณที่มันผุที่มันอะไรเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันนะครับหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง หลังจากปะผุเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปทำสี โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากทำเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็ค่อยๆเคาะนะครับค่อยๆเคาะดูรอยผุนะครับว่า มันผุยังไงตรงไหนบ้างก็มีผุเยอะนะครับตัวนี้ค่อนข้างจะผุเยอะเดี๋ยวมาดู นะครับเดี๋ยวมาดูกันตอนเสร็จโอเคครับ ตอนนี้ลุงน้ำตาลก็มาไล่ทำสีนะครับมาขัดนะครับเนี่ย ขัดสีขัดแค่พอหยาบๆนะครับ ประตูของ ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ตัวนี้นี่ก็แม่บ้านกำลังช่วยขัดนะครับช่วยลอกสี ก็ เดี๋ยวจะขัด ทำสีตัวใหญ่นี้ก่อนนะครับ ส่วนตัวที่ไปให้ช่างจักรปะผุเนี่ยเดี๋ยวค่อยทำสีที่หลังเดี๋ยวลุงน้ำตาลจะทำสีตัวนี้ก่อน ก็ ทำเป็นบางส่วนแล้วนะครับก็นี่นะครับ กรอบหัวตู้ก็ได้พ่นขัดแล้วก็พ่นรองพื้นไว้แล้ว นี่นะครับ อันเนี้ยครอบหัวตู้นะครับอันนี้พ่นรองพื้นไว้ ก่อนจะลงสีจริงนะครับ ก็อาจจะทำสีประมาณ 70-80% นะครับเพราะว่า ลุงน้ำตาลใช้ ทำเองไม่ได้ไปจ้างร้านอู่สีทำนะครับ เดี๋ยวก็จะมาขัดหยาบๆแล้วพ่นสีรองพื้นเอานะครับ ก็จะทำให้ตัวนี้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปทำอีกตัวที่ไปให้ช่างจักรปะผุนะครับ นี่ มาดูกัน หน้าตาตอนนี้ สีเก่านะครับ เดี๋ยวลุงน้ำตาลจะ บิ้วใหม่นะครับเนรมิตให้เป็นสีใหม่อาจจะไม่ร้อยนะครับแต่ก็โอเคให้ได้สัก 70-80% นี่ครับแม่บ้านกำลังลอกสี อันนี้ก็ขัดไว้ละรอพ่นสีรองพื้น ตอนนี้มาดูตู้ที่ให้ช่างจักร ปะผุไว้นะครับ นี่นะครับโอเคเลยจุดที่ผุจุดที่อะไรก็ ปะไว้หมดแล้วมีเจาะรูระบายมีอะไรนี่ตัวใหม่นะครับอย่างหนาเลย โอเค เดี๋ยว ลุงน้ำตาลก็จะเอาไปทำสีนะครับแต่ก่อนทำสีทำอะไรเสร็จถ้าทำสีทำอะไรเสร็จลุงน้ำตาลก็จะ เช็คราคานะครับจะเช็คราคาว่าเท่าไหร่อะไรยังไง เพราะว่า อนาคตลุงน้ำตาลก็คิดว่าจะทำสี ตู้เก่านะครับก็คือตู้ของ เพื่อนๆท่านใดเก่าผุเนี่ยก็สามารถให้ลุงน้ำตาลเอามา ซ่อม ทำสีปะผุได้นะครับ ไปเดี๋ยวอันนี้เอาไปทำสีก่อนนะครับ จากที่เอาตู้ที่ไปปะผุกับช่างจักรกลับมาที่บ้านลุงน้ำตาลแล้วนะครับก็ตอนนี้ ล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็ นี่ครับมาให้มาดูตอนเนี้ย ก็เก็บรายละเอียดสีพวกชิ้นเล็กๆนะครับ พวกชิ้นเล็กๆเนี่ย พวกสีชิ้นเล็กๆนะครับก็เก็บรายละเอียด พ่นสีใหม่นะครับเนี่ย นี่นะครับอันนี้เป็นประตูปิดเปิดด้านหน้าตู้นะครับเนี่ย ก็ ตอนนี้ไล่เก็บสีทีละชิ้นนะครับ ชิ้นใหญ่ๆนี่เดี๋ยวเอาไว้ที่หลังนะครับตอนนี้ล้างทำความสะอาดฝุ่นก่อน เพราะมันจะมีฝุ่นมีอะไรอยู่เยอะนะครับเนี่ยมีฝุ่นขี้ดินอะไรอยู่เยอะ ก็จะเก็บทำความสะอาดนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะทำตู้นี้ให้เสร็จก่อนนะครับ โอเค ไปค่อยๆเก็บงานทีละชิ้นทีละชิ้น แล้วพ่นสีประตูนะครับพ่นรองพื้นก่อนลงสีจริงนะครับ ก็ตอนนี้ลุงน้ำตาลก็กำลังไล่เก็บทำสีทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ นี่นะครับ รองพื้นแล้วก็สาดสีจริง ส่วนข้างล่างนี่เดี๋ยวค่อยๆไล่เก็บไปทีละชิ้นนะครับ ไป เดี๋ยวหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงมาดูกันนะครับ ลุงน้ำตาลก็ถอด ตรงหน้าหัวตู้นะครับออกมาแล้วก็ ช่องหยอดเหรียญข้างในนะครับเพื่อจะมาพ่นสีนะครับเดี๋ยวก็จะมาล้างก่อนอันดับแรก จะมาล้างทำความสะอาดอีกรอบนะครับ แล้วลุงน้ำตาลก็ถอดฐานนะครับฐานเดี๋ยวจะไปซื้อมาทำฐานใหม่ นี่นะครับเดี๋ยวจะล้างก่อนอีกรอบหนึ่งนะครับ ไป ล้างดีกว่า นี่นะครับตอนนี้ก็พ่นสีรองพื้น นี่นะครับ พ่นสีรองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วรอลงสีจริงนะครับ อันนี้ก็ลงสีจริงเรียบร้อยแล้วหน้ากากสีขาว ส่วนตัวนี้เดี๋ยวรอ สีรองพื้นแห้ง ก็จะสาดสีจริงนะครับซึ่งจะสีจริงก็จะเป็นสี สีจริงก็จะเป็นสีแดงสีแดง นี่นะครับ ก็เดี๋ยวลุงน้ำตาลจะสาดสีแดง แล้วก็แห้งแล้วก็เคลือบมาเดี๋ยวมาดูความสวยงามกันนะครับเบื้องต้นก็ประมาณนี้ให้เพื่อนๆดูสีรองพื้นที่สาดไว้ ประมาณนี้นะครับ นี่ ส่วนตรงนู้นนะไม่ต้องไปสาดเพราะว่าตรงนู้นเป็นมีไอ้นี่ปิดอยู่แล้วครับมีหน้ากากมันปิดอยู่ ส่วนตัวนี้อีกตู้หนึ่งก็เดี๋ยวรอขัด ทำตู้นู้นเสร็จแล้วก็จะมาขัดตู้นี้แล้วพ่นสีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับว่าออกมาหน้าตาจะเป็นยังไง ก็เร่งมือสาดสีนะครับตอนนี้กำลังลงสีนะครับสีแดง ของตู้ใหญ่นะครับ ก็ เดี๋ยวจะเร่งสาดให้เสร็จคืนนี้ มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับสาดสีเสร็จจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็ยัง สีรองพื้นอยู่ฝั่งนี้ ข้างบนกำลังไล่สาด เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า สาดเสร็จจะสวยงามขนาดไหน นี่ก็สาดสี ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตู้ใหญ่นี่ เคลือบ ลงสีเคลือบแล้วนะครับ ตู้ใหญ่ลงสีเคลือบแล้ว ส่วนตู้ ประตูก็สาดสีเรียบร้อยรอลงสีเคลือบ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับความสวยงาม ต้องบอกเลยนะครับว่าลุงน้ำตาลไม่ใช่ช่างสีนะครับ ก็ ทำประมาณนี้ เดี๋ยวจะเก็บพ่นตรงนี้เห็นสีขาว สองฝั่งตรงนี้ให้เป็นสีขาวนะครับพอดีสาดผิดไปสาดสีแดงไปแล้วทับไปแล้วเดี๋ยวจะทำเป็นสีขาวนะครับ กับนี้ นี่นะครับ สีที่ลุงน้ำตาลพ่นเอง ก็ ประมาณ 90 80% 90% ก็ไม่ใช่ช่างสีนะครับแต่ก็ ลองทำเอง นี่ครับเดี๋ยวตรงนี้มาใส่สีขาวกัน ส่วน เจ้าตัวนี้ก็ยัง เดี๋ยวรอขัดนะครับ รอขัดแล้วก็ ขัดแล้วก็มาพ่น ส่วนตัวโน้นนี่ 80% ละ เดี๋ยวเคลือบอันนี้เคลือบแล้วอันนี้เดี๋ยวเคลือบอันนี้กับด้านบน แล้วก็ จะมาสาดสีตัวที่เหลือนะครับ จะประมาณนี้ใครว่า ฝีมือลุงน้ำตาลก็ ถือว่าโอเคนะครับเราไม่ใช่ช่างสีมืออาชีพ ไปเดี๋ยว ไล่ๆทำไปเรื่อยๆเสร็จแล้วเพื่อนๆจะได้เห็นหน้าตานะครับว่า ตู้น้ำมันมือสองที่ลุงน้ำตาล นำมารีโนเวทใหม่นะครับจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นวันที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับตอนนี้ก็สาดสีไปประมาณ 80% แล้ว ตัวนี้เหลือต้องเคลือบ สาดสีเคลือบนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นชัดป่ะ สาดสีเคลือบ แล้วก็ ด้านในนะครับส่วนด้านในก็ลุงน้ำตาลก็นี่เลย นี่นะครับตัวนี้เสร็จหลายวันละ2 วันละ ส่วนตัวนี้ เหลืออีกนิดนึงนะครับนี่ครับต้องไปสาดสีแดงเพิ่มอีก ส่วนไอ้ตรงข้างล่างลุงน้ำตาลสาดสีเหลืองไว้เป็นสีเหลืองนะครับ ก็สาดเคลือบสาดอะไรละแล้วเดี๋ยวจะสาดสีแดงที่เหลือตรงนี้ พอแห้งแล้วก็จะสาดสีเคลือบนะครับ ก็ ให้ดูนะครับเพื่อนๆดูนะครับประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะประกอบ ส่วนตรงเดี๋ยวจะติดสติกเกอร์นะครับ จะติดสติกเกอร์ติดอะไร ต้องไปสั่งตัดสติกเกอร์นะครับ ตอนนี้ก็ไปเสร็จแล้วประมาณ 80% แล้ว อีก 10% ก็สาดสีให้เสร็จแล้วอีก 10% ก็จะติดตั้ง พวก แผงวงจรพวก ปั๊มติ๊กนะครับพวกปั๊มติ๊กพวก ถังพวกอะไรนู่นนะครับถังก็เอาไว้ตรงนู้นอยู่ เดี๋ยวต้องล้างทำความสะอาด เดี๋ยวมาดูกันนะครับถ้าเสร็จแล้วหน้าตาตู้ลุงน้ำตาลจะเป็นยังไงตู้ที่เอามารีโนเวทนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันนะครับ นี้ก็ เสร็จไป 90% แล้วนะครับใส่บอร์ดใส่แผงวงจรเรียบร้อยแล้ว สีก็ประมาณนี้ ก็เหลือติดสติกเกอร์นะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดดูนะครับเปิดเครื่องดู ก็เดี๋ยวตอนนี้เสียบปลั๊กแล้วเดี๋ยวจะลองให้แม่บ้าน สับสวิตช์ ลองสับสวิตช์สิ โอเค บอร์ดใหม่นะครับตัวนี้ ลุงน้ำตาลใส่บอร์ดพี่สีตัวใหม่ คือของใหม่ไม่ใช่มือสองนะครับ สีก็ ประมาณนี้เหลือเดี๋ยวตัดสติกเกอร์มาใส่ ด้านหลังก็ เดี๋ยวต้องมาเดินระบบอีกเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่นะครับปุ่มกดปุ่มอะไร นี่นะครับเหลือใส่ตัวรับแบงค์รับเหรียญ แล้วก็ใส่น้ำมันเข้าไป test นะครับก็ ติดสติกเกอร์ก็คงจะเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ ลุงน้ำตาล เขาเรียกอะไรอะรีโนเวทนะครับ รีโนเวท ตู้น้ำมันเก่า พ่นสีพ่นอะไรก็ประมาณนี้นะครับไม่ใช่ช่างสีมืออาชีพก็ ประมาณนี้ มีกุญแจ เรียบร้อย โอเคเดี๋ยวมาติดตามกันต่อไปนะครับว่า เสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง นี่นะ สับสวิตช์กัน เดินเบรกเกอร์ไว้ให้ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวตามกันอีกทีนะครับตอนเสร็จ ตอนนี้ลุงน้ำตาลก็ประกอบ ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ เหลือแต่ติดสติกเกอร์อย่างเดียว เหลือแต่ติดสติกเกอร์กับ test นะครับ ติดสติกเกอร์กับ test ว่า น้ำมันใช้ได้หรือเปล่าแล้วก็ตอนนี้กำลังมาไล่ประกอบตัวนี้นะครับ ตัวที่สอง ไล่ประกอบตัวที่สองนะครับนี่ ก็ แหมตอนนี้พ่นไปแล้วไปกระดาษนะครับดันไปติดกระด่างๆนิดๆนี่นะครับกำลังประกอบตัวนี้ โอเคตัวโน้นโอเคละเหลือแค่ใส่ถังแล้วติดสติกเกอร์ นี่ครับสวยงามไหมครับเพื่อนๆดู โอเคมาเดี๋ยวมาติด แผงวงจรติด switching ติดอะไรดีกว่านะครับตัวนี้ ตอนนี้ก็ ลุงย้อนแสงหรือเปล่า ลุงน้ำตาลติดสติกเกอร์ เกือบเสร็จหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ แก๊สโซฮอล์95 ตู้น้ำมันหยอดเหรียญอัตโนมัติ 24 ชั่วโมงนี่ก็จะเป็นราคาลิตร จำนวนเงินขาย อันนี้ติดใหม่หมดนะครับ จำนวนลิตรจำนวนบาทนะครับ stop เริ่มนะครับ แก๊สโซฮอล์95 อันนี้เบอร์ลุงน้ำตาลนะครับ ก็ ข้อควรระวังนะครับแล้วก็วิธีการใช้งาน อันนี้ยังไม่ตัวรับแบงค์นะครับใส่แต่ตัวรับเหรียญเดี๋ยวจะลองหยอดดูนะครับ
สวัสดีค่ะ กรุณาบีบหัวจ่ายน้ำมัน และกดปุ่มสีเขียว
เดี๋ยวต้องใส่ตัวรับแบงค์เพิ่มนะครับ ทำไมเหรียญบาทไม่ค่อยกิน เดี๋ยวต้องไปทำความสะอาดตอนนี้โอเคนะครับ เดี๋ยวต้องไปเช็คตัวนี้ ว่าเหรียญบาททำไมไม่ค่อยกิน นี่นะครับ
ขอโทษค่ะ จำนวนเงินไม่พอ กรุณาหยอดเงินเพิ่มค่ะ
อ๋อมันต้องหยอด 20ขั้นต่ำ20นะครับ ลุงน้ำตาลตั้งไว้ขั้นต่ำ20แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เอาถังน้ำมันใส่นะครับ นี่นะครับตอนนี้ยังไม่ได้เอาถังนี่ จะให้ดูตู้หลังอีกตู้นะครับทำเสร็จแล้วเตอร์เสร็จหมดละ นี่นะครับใส่หัวใจใส่อะไรหมดเรียบร้อย นี่นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ถังใส่อะไรเข้าไป เดินแค่ระบบไว้นะครับ ตัวนี้ก็พร้อมละ เอาถังมาใส่ก็จบนะครับ ก็นี่นะครับ EP นี้ ลุงน้ำตาลมาทำสีนะครับรีโนเวทใหม่นะครับ ตู้ ตัวนี้เป็นของเก่าของไทเกอร์นะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้ ส่วนตัวนู้นก็เป็นไอปั๊มนะครับ นี่นะครับ ก็ทำเสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวใส่ถังใส่อะไร test เสร็จเดี๋ยวจะแจ้งราคานะครับว่า เท่าไหร่นะครับ สำหรับ FC คนไหนอยากได้ก็ราคาเบาๆนะครับ ไปเดี๋ยวลุงน้ำตาลขอ test อีกนิดนึงนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับตัวนี้ ทำสี ใหม่ติดสติ๊กเกอร์ นี่นะครับ ติดสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังวิธีการใช้งานอะไรเรียบร้อย ฐานใส่ทำตัวใหม่ใส่ไปนะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน ตอนนี้กล่องใส่แบงค์นะครับอลังการมากนะครับใส่แบงค์ใส่เหรียญอยู่โน่นยังไม่ได้เอาใส่นะครับ มาดูด้านหลังด้านบนนะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับเดินระบบเดินไฟ switching ใหม่ บอร์ดมีนะครับแผงวงจรใหม่ บอร์ดใหม่นะครับตอนนี้รอตัวรับแบงค์มาใส่ตัวรับเหรียญมาใส่นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ ความพิเศษของตัวนี้คือบอร์ดใหม่หมดนะครับ switching สายหัวจ่ายอะไรใหม่หมด มาเดี๋ยวมาดูด้านล่างกันนะครับ ด้านล่างก็ ประมาณนี้ นี่นะครับ solenoid flow sensor ปั๊มท่อลงไปนะครับท่อเทอใหม่หมดนะครับ แล้วก็นี่นะครับลงมาที่ถัง ก็เดินระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ ก็ ตัวนี้ลุงน้ำตาลคิดว่า จะขายอยู่ที่ราคา นะครับ จะขายอยู่ที่ราคา 19,000 บาทนะครับ ไม่รวมส่งนะครับค่าส่งจัดส่งตามระยะทางนะครับ9 กิโลลิตร 19,000 บาท บวกประกัน1 ปีนะครับ ตัวไหนเสียเปลี่ยนให้ฟรี นี่นะครับ ส่วน ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยละ เดี๋ยวมาเอาถังใส่ตัวนี้ตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเทสระบบเทสอะไรเรียบร้อยแล้ว <coughs> เดี๋ยวจะเอาถังเข้ามาใส่นะครับ พอดีเอาถังออกไปล้าง นี่นะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวเปลี่ยนสายให้ใหม่หัวใจใหม่ ตัวนี้นี่จะขายอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ เพื่อนๆคงสงสัยนะครับว่าทำไมคนละราคานะครับก็ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ บอร์ดเป็น ตัวเก่านะครับบอร์ดมากับตู้เลยซึ่งใช้งานได้ปกติ ที่ราคาต่างกันเพราะว่าบอร์ดตัวนี้เป็นบอร์ดตัวเก่ามากับตู้ไม่ได้เป็นบอร์ดใหม่ ก็เลยลดราคาไปที่ 4,000 บาทนะครับ นี่นะครับ safety test แล้วใช้งานได้ปกติเหลือเก็บรายละเอียดนะครับก็จะติด เก็บสายเก็บอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็เอาถังเข้ามาใส่ นี่นะครับตัวนี้ 15,000 บาท ไม่รวมส่งนะครับ ถังก็อยู่ด้านโน้นเดี๋ยวจะเอามาใส่ละ ก็ สำหรับ FC ท่านไหนต้องการตู้น้ำมันมือสองสภาพดี รับประกันให้1 ปีนะครับทั้ง2ตู้เลย ก็ เดี๋ยว inbox ทัก เข้ามาคุยได้นะครับ ค่าจัดส่งก็จัดส่งตามระยะทางนะครับ นี่นะครับ2ตู้นี้ โอเคครับ สำหรับ ตู้น้ำมันหยอดเหรียญ ของลุงน้ำตาลรีโนเวทใหม่นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจคนไหนสนใจ FC คนไหนสนใจนะครับก็ ทักแชททักไลน์มาคุยกันนะครับ เดี๋ยวจะใส่สายใหม่ หัวใจใหม่ แล้วก็ใส่ตัวรับแบงค์รับเหรียญเข้าไป จบ ก็สำหรับ EP นี้นะครับลุงน้ำตาลมารีโนเวทตู้น้ำมันมือสองนะครับทำสีใหม่อะไรใหม่ก็ ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับส่วนใครสนใจก็ทักมานะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ เสร็จแล้ว 100% นะครับ ก็ ทำสีติดสติกเกอร์เสร็จเรียบร้อย มาดูกันใช้งานได้ปกติเปล่าเหลือตอนนี้เหลือแค่ตัวหยอดแบงค์มาติดครับ อ่ะเสียบปลั๊ก โอเค ทำงานนะครับ ทำงานทั้งคู่ เข้ามาถ่ายในร่มหน่อยข้างนอกร้อนเหลือเกิน นี่นะครับ บอร์ดพี่สี4 5 จอ ตัวนอก4 จอ โอ้ข้างนอกร้อน นี่นะครับ เสร็จ 100% เหลือแค่เอาตัวรับแบงค์ใส่ก็จบ ฝีมือ การ ทำสี ติดติ๊กเกอร์ ก็โอเคนะ ได้ประมาณนี้ก็ถือว่า โอเคละ โอเค ใครอยากเป็นเจ้าของทักมาครับ